วันนี้ทุกคนคงจะฮู้ในเบื้องต้นมาแล้วนะ ท่านปลัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานทุกคนทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 17 นะครับ จริงๆ แล้ววันพรุ่งนี้ วันที่ 18 นั้น เปิ้นกำหนดเป็นวันท้องถิ่นไทย หมู่เฮาหลายคนเชื่อเหลือเกินว่าบ่เกยสนใจ๋เรื่องนี้เลย เพราะบ่สนใจ๋เรื่องของตั๋วเก่าเนี่ย มันก็เลยทำหื้อมันหลุด หลุดจากความเป๋นตั๋ว หลุดความเป๋นเอกลักษณ์ของคนท้องถิ่น หมู่เฮาฮู้กั๋นว่าตี้ไปตี้มาของวันท้องถิ่นไทยนั้นมันเป๋นจาใดนะครับ วันท้องถิ่นไทยนั้นถูกกำหนดโดยรัชกาลที่ 5 นะครับ ท่านเริ่มตี้ท่าฉลอมนะครับ เปิ้นตั้งท่าฉลอมขึ้นเป๋นสุขา เป๋นแห่งแรกในประเทศไทย เมื่อวันที่ 18 นะ เมื่อวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2448 หลังจากนั้นมาก็บริหารจัดการเนี่ยเป๋นครั้งแรก โดยมาถึงวันที่ 22 กรกฎาคม ปี 2553 ปี 2553 รัฐบาลได้กำหนดเอาวันทุกวันที่ 18 มีนา เป๋นวันท้องถิ่นไทย ขอให้ทุกคนตั้งใจทำภารกิจจิตอาสา แสดงศักยภาพคนท้องถิ่นสันปูเลยวันนี้ หื้อพี่น้องจาวบ้านได้ฮับฮู้ และก็เชื่อว่าทุกคนทุกบ้านคงจะชื่นชมในสิ่งที่เราทำวันนี้ เชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับชุมชนต่อไป โอกาสนี้เปิดโครงการจิตอาสาเพื่อท้องถิ่นไทยในวันพรุ่งนี้ ณ บัดนี้ครับ
เจ้า ขอเสียงปรบมือดังๆ อีกครั้งหนึ่งนะเจ้า และก่อนที่ทุกท่านนะเจ้าจะได้ลงพื้นที่เพื่อทำความสะอาดบริเวณสองข้างทางนะเจ้า